ดูลูกนี้นะครับ อยากรู้นะครับ ลายเนี่ยโหไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะสวยมาก ลายเด่น ลายเด่น เมลอนสายพันธุ์ ออเรนจ์ซากุระครับ มาดูลายก่อน ก่อนที่จะชั่งน้ำหนัก โอ้สวยมาก ลองดูครับอาจารย์ครับ อันนี้กี่กี่กิโล เกือบสามแน่ สองโลแปดโอ้โห ครับผมลูกใหญ่มาก สองโลแปดนี่ไม่ใช่ว่าหนึ่งต้นหนึ่งลูกนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งต้นสองลูกเหมือนกันครับ นี่ เดี๋ยวมาดูลูกนี้ นี่ ไอ้น้องสองโลแปด ไอ้นี่สองโลสอง สองโลแปด กับสองโลสองก็เท่ากับ
หกขีด
สาม ห้าโล
ห้าโล
ใช่ไหมครับ
ต้นนี้ห้าโลกว่า
ต้นนี้ต้นนี้ห้าโลครับนี่ โอ้โห สวยงามมาก ออเรนจ์ซากุระ ก็ยังไงก็ต้อง แจ้งลูกค้านะครับ ต้องต้องนั่นเข้ามาตอนนี้ออเรนจ์ซากุระ มี เอ่อถ้าลูกค้าจองเกือบหมดแล้วนะครับ ยังไงผมแจ้งตรงนี้เลยนะครับ เกือบหมดแล้วนะครับ ที่จะเหลืออยู่ก็คือ ไข่ทองคำนะครับ ไข่ทองคำของเรา เดี๋ยวลองไปดูต้นอื่นต่อไปครับ หนึ่งต้นสองลูกของสวนเรา ครับนี่เป็นเมลอนสายพันธุ์ออเรนจ์ซากุระครับ ตอนนี้แก่แล้ว นะครับ แก่จัดแล้วครับผม ของสวนเรา ลงที่สอง ก็ถือว่า มีความเสียหายบ้างอะไรบ้างครับ ได้ไม่ เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ สืบเนื่องจาก ดินฟ้าอากาศแปรปรวน นะครับ ตอนนี้เราก็ จะเริ่มเก็บกันแล้วครับ เริ่มตัดเก็บผลผลิต ใบก็แก่แล้วนะครับ ออเรนจ์ซากุระ ลายสวยมากเลยนะครับ สองลูกนี้ ก็ ลูกอยู่ประมาณสักสองโลเจ็ดได้ครับเนี่ยลูกลูกหนักมากใหญ่มากครับ ไงขอบคุณครับที่ติดตาม สวนแก้วกานต์มาตลอดครับ ครับอันนี้เป็นเมลอนสายพันธุ์ ออเรนจ์ซากุระครับตอนนี้ผมก็ตัดมาทดสอบทดลองแล้ว นะครับ เนื้อนี่ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยสีส้ม เกือบสิบสี่บิตครับนะฮะ เพราะเท่าที่ผ่านมานี่ประสบปัญหาเรื่องดินฟ้าอากาศด้วยอะไรด้วยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นะครับ ออเรนจ์ซากุระครับ